สวัสดีครับกิจกรรมความเพียรนะครับชื่อที่ร่วมกิจกรรมคือน้อต่อ j p พ7หนนะครับครั้งที่23วันที่2อธันวาคม2อ6 8วันนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสามวันที่ตรงกับวันที่สองธันวาคมสองพันร้อยหกสิบแปดข้าพเจ้านาจิรพันธ์คำไต่ขอเป็นวาจาสัทญายพะพุทธมลถวายเป็นพุทธพูชาธรรมบูชาสังฆพุชาและเป็นอาจารย์ยพรชาแด่องค์พระความปฏิเทราชเจ้าองค์หลวงปู่สังเรจรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทางครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามนีขอเทียเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนมุมทนาในการสวดสัทญายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนาตายคูบาจารยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจองดลโปรดจองบรรดานให้จิตของข้าเจ้ามีเปสมาธิอันคนวรแก่การสวดสัตยายมนต์ต่อไปบทสดชุมนุมเทวดาสมานตาจักวาลลสุอัตตาขันตุเทวตาสุธามังมุนีราชาสุนันตุสักขโมกตังสักเคกามจลุเปกิลิสุขระตเตจันตลิเควิมานีทีปิระเตจักามี ตรูวนาการในเครยวัตถุมีเขเตบุมาจะยังตุเทวชลมาคชลัทธลวิสเมียขะขันตมะนาคาติดฐานตาสันติเกยังมุนิวะละวัจนางสาธวโวเมสุนันตุธรรมสนากโรยัมพัฒนาธรรมสนากโรยามพัฒนาธรรมสนากโรอัยยามพัฒนาบทสุวนนวมการสติคาถานาโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิร <S ess> ิยค <ess> ัถานาติเมสระนังอยังธัมมโทเมสระนังวรังอิตนะสัจาวเจนะสวดทิเมหัวตุสุปทานาติเมสระนังอยังสัทโมเมสระนังวรังอิตนะสัจาวเจนะสวดทิเมหัวตุสุปทานาติเมสระนังอยังสังโฆเมสระนังวรังอิตนะสัจาวเจนะสวดทิเมหัวตุสุปทาบทสวดมหาการุณิกนาโถติอธิกาคัถา มหาการลุณิโกนาโถอัธยาสพปานินังปุเรตวะารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอตินะสัจจวัชเชนะมโหตุสัพุปัฏฐวามหาการลุณิโกนาโถอธิตายยาสพปานินังปุเรตวะารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอตินะสัจจวัชเชนะมโหตุสัพุปัฏฐวามหาการลุณิโกนาโถอัตสุขายสสพปานินังปุเรตวะารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอตินะสัจจวัชเชนะมโหตุสัพุปัฏฐวา บรสุทธมหาสมัยสูตรเอวามสุตังเอกังสมะยังพระกวาสเกตสุวิหารติกะปิละวัตุสมิงมาวันนีมหาตาพิคุสังเกนะสถิงมจากมัตตหิพิคุสติหิสเปหิวัลหะติหิทัศหิจโลกทัตถุอิเทวิตายโเยนะสันนิปติตาโหติพระควาตังทัศนยาพิคุสังฆาจะอัตโขจะตังสุทาวาสกาลิกานางเทวานังเอตัถโหสิอยังโขพระกวาสเกตสุวิหารติกะปิละวัตุสมิงมาวันนีมหาตาพิคุสังเกนะ สัตถิมาจามาติหิพิคูสต bon pues it ัยหิสัเพเหววะหลันติทัศหิจัลวกัทตุหิตเทวตาเยปุเยนสันนิปติตาโหติภควาตังทัศนัยยะพิคุสังฆัจะยานุนัมวิยมปิเณนะภควาเตนุปะสังกามยมะอุปัสังกามิทวาภควาโตสันติเกปฏิเกคถาภาสายามติอัจขโหตาเทวตาสยถาปีนามะพารวาปุริโสสัมมัญชิตังวาภ่างภาษาลายะภาษาลิตังวาพ่างสัมมินชยะอีวะมีวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควาโตปตุระ ปุระตัวปะตูระหังสูอัะโขตาเทวตาภะคะวะตังอิอภิวาเทตวะเอกามันตังอัฐังสูเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะวะโตสันติเกอีมังคตาถังอภาสีมหาสมัยโยปวสนาสมิงเทวกายาสมาคาตาอาขาธรรมหาอีมังธรรมะสมยังทกิตายโยอัปปะราชิตัสังคติอัตโขอัปปะเทวตาภะวะโตสันติเกอีมังคตาถังอภาสี ตทศราภิกขวบสมาทาหังสุจิตังอัตนาอุชุกามะกลางสุสาราถิวะเนตานิขาหิตวาอินทริยาณิลขิตขันติปติตาติอันตะโขวปลาเทวตาภะควะโตสันติเกอิมังคาตังอภาสสิเชตวะขีรังเชตวะปริคังอันตะอินทะขีรังวะอุหจามีมะมีชาเตจารติสุทาวิมาราจขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอันตะโขวปลา เทวตาภควาโตสันติเกมังฆาตังอภัสิยเกจิพุทธังสรณนักตาัสเสนาเตคามิสันติอปาญาภูมิปาหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาลิปุเรศสันติติอัตโขวภควาเตภิกขุะมันเตสีปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกาทุสุเทวตาสันนิปติตะโหนติตัถาคาตังทัศนยะภิกขุสังฆัญจะเตยปิเตภิกขเวหิสุอัติตัมมะทานังอรหันโตสัมมาสุทา เตสามปีพักวันตนังเอตปรมายวะะเทวตาสันนิปติตายสุนสยะถาปีไม่ห่างเอตระหีเยปีเตภิกเวปวิสันติอนาคตามัททันอังนันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีพักวันตนังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยะถาปีไม่ห่างเอตระหีอจิกิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิตังนามานิกิตยิสสามิภิกเวเทวกายานังนามานิเทลิสัมมิภิกเว เทวกายยังยานังนามานิตังสุนณธาสาทุกังมณสิกาโลธาพาริสามิติเอวังพันเตติโคเตพิขอามันพระควาโตปัจจโสสุภงบขวัยแตทวจะสิโลกะมนุกสามิยัตถาภูมาตัสสิตาเยสิตาคิริปขับพลังปะหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหวสลีนาโลหะมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนาสาสุทาวิปัสสนะ มะนาวิลาภโยปัญจะสติยะตววะเนกปิละวัฒเวตโตมตยิสถาสาวเกศสัสนีระเตวะกายะอภิการตาเตวิวิชานาถิขโวเตจะอัตปมาการุงสตวาวุตสัสสัสตังเตสามปตุระหุยานังอมนุสสานะทสนังอเปเกนสตตตสตามัทธะงสหัสสังอทตสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทสุงอเปเกนตตมัทธะงทิสาสภะบูชาอหุง ทันจัดสะพังอภิญญาว่าวกิตวานัาจะกูมาตะโตมาตยิสัตถาสาวเกศศาสนะเตทีวะกายาพิกันตาเตวิชนะทัพิโกเยโวหังเกติยิสามิอิกิลาหิอนุกุปัสสุตสัตตาสัสสะวายข้าพมากระปิวัตถวาอิทิมันโตชิติมันโตวันมันโตยัสสีโนมาธมนาพิกามุงพิขุนังสมติวันังชาชาสาเหมะาวตายาขายนนาโตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันมันโตยัสสีโน โมทมนาอภิกรรมงพิคุนางสมิติงวนังสาตากีลาติสาสายขานานาตะวันิโน่ที่มันโตชิติมันโตวันาวันโตยัสศสิโนโมทมนาอภิกรรมงพิคุนางสมิติงวนังอิตเจเตโสละสัสสาสายขานานาตะวันิโน่ที่มันโตชิติมันโตวันาวันโตยัสศสิโนโมทมนาอภิกรรมงพิคุนางสมิติงวนังเวสังมิตาปัจจะสตาายขานานาตะวันิโน่ที่มันโตชิติมันโตวันาวันโตยัสศสิโน มโหนรนมาภิกรรมุงพิโคนางสมติงว่านางกุมพิโรยราชกิโกสเบปุลัสสนิเวสนางปุยโยนางสตาสหัสสังยักขานางปายิรุปาสติกุมพิโรราชกิโกเวโสปาคัสสมิติงว่านางปุริมันจติสังราชาทัตระโถปัสสาสติคันทพานางอธิปติมหาราชายัสสิโสภตาปิตัสสะภาโวอินทนาณามาภาลัยที่มันตัวชิติมันตวนนามตัวเจษสิโนมโหนรนมาภิกรรมุง พิคุณนางสมติงวานังทักษิณนางจติสังราชาวิรุณโหตปัสาสติคุมภันดานางอธิปติมหาราชายาสสิโสปตาปิตัสสะภาวโอหินทนนามาภาปาราอิทิมันโตชิติมันโตวานมันโตยาสสิโนมุธมนาพิกามุงพิคุนางสมติงวานังปัจจิมันจติสังราชาวิรุปโขภาษสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะภาวโอหินทนนามาภาปาราอิทิมันโตชิติมันโตวานมันโตยาสสิโนมุธมนาพิกามุง พิขุนางสมติงวันัางอุตตะลังจัตถิสังราชาคุวิโลตปัสสะสะติยขานังอธิปติมาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะเพาอินทนามาภะปะอิติมันโตชิติมันโตวนมันโตยัสสิโนมุธมนาพิกามุงพิคุนางสมติงวันัางปุริมะทิสังตตระโถตักินินทัพวิโรนาโกปชิมินะวิลุปะโขกุวิโรอุตตะลังทิสังจัตตารอเตมหาราชาสมันตาจัตโรทิสาทันทันละมาณาอัทถังสุวรรณีกะปิละวัธเวตาติสังมายาวิโนทาสา อาคูวันจานิกาสทามายากูเตนทุกเวเตนทุกวิภูจวิภูโตสหจันทโนกมรเสถโธจักินุขันทุนิคันทุจะปานาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะปามาตาลิจิตเสโนจากคันทัพโนโรราชาโนจัโธอาคูปัญจสิโขเทวะติมพารุสุริยวัจสาเอติจันเยจาราชนโนคันทภาสา หาราชุพิโมธรมนาอภิกรรมมงพิขนางสมติงว่านางอัฐาโคนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากรรมพรลัสตะราอาคูไปยาคาสหยาติพิยามุนาทตรลาถาจะอาคูนาคายัสศิโนเอราวนมหานครโสปะคัสมิติงว่านางเยนาคาลาเชสหัสาหารันติทิพาธิชาปะกิวิสุทธาจะขูเวหายะสาเตวะนะมัจฉาปตาจิตราสุปนัอิติเรานามัง อะายันตานาคาราชาามาสีสุปันนาต่เขมมะมกาสีพุทโธสันนาหิวใจอยู่ปว่าหยันตานาคาพุสปันโนสารนามะกลางสูพุทธังชิตาวชิลหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวเสเตอทิมันโตยสสิโนการะกันชามาพิสมะอสุรานาทานะเวขาสาวปจิติสุจิตจับปะหาราโทนมุตจีสหสตัญจัพภริปุตานังสเพเวโล จานามกาสนาหิตเทวาผลิตเสนนางราหุพัฒโมปาคามุงสัมโยธานิปัตันเตพิขุนางสมติงวานางอาบอจเทวาปฐวิจเตโชวายโยตถาคามุงวาลุณาวาลุณาเทวาสมุจจยาสัสสาสหเมตตากรุณากไิกาอาคูเทวยาสัสสิโนทเสติทัสรากายาสเพนานตตะวณิโนอิทิมโตจิติมันโตวันนามันโตจาสสิโนมทัมนาอภิการมงพิขุนังสมติงวานังเวทุจั เทวาสาริจสะสมาจัตุเวยามาจัตถสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานักขันนิปุรักขิตวายาคูมันทวราหากาวาสุนังวาโสเสโทสโกภาคปุรินทะโตตเสเตตัสธากายาสัพเพนะนัตตะวันิโนอุทิมันโตชิติมันโตวันมันโตจัสสิโนมุธมนาภิกขมงภิกขุนังสัมติงวัง อาถาคูสาวุเทวาชลมักีิสีขาหรือว่าอลิทธกาจะโลชาจะอุมาบุภะนิพาสินวัลุนังสหธรรมาจะอัจจุตาอเนจัณิจักกะลุกสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูอวะสาวัสินเนสิโนทัเสติทัศตากายาสเพนานะตะวันิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนอมันโตยะสินโนมวธรรมนาปิกมุงพิกุนังสันติงวนา สมนามหาสมนามนุษสามนุษสุตมารถทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอดาคูหาลโยเทวะเยจารโอหิตวาสิโนปาละคาหมาปาละคาอาคูเทวายัสสิโนทเสติตสตากายาสเพนนะตวานิโนอิทิมันโตจิตติมันโตวันมันโตยัสสิโนมุธมานาภิกขมุงภิกขุนังสมติงวานังสุกาการุมหาอรุณาคาอาคูเวคณะสาธะโอทาตะไคหาปโมกหาอาคูเทวาวิจักขานาสตาหมาละคะชามิสากาจะ ยาสส no ิโนทั้งยังอาคาปัจญโนโยทิสาปะพิวัสสติตเเตทัสตากายาสเปนนาณตวนิโนอิทิมนโตจิติมันโตวันวันโตยาสสิโนมุธมนาภิกขมุงพิกุนังสมติงวานังเขมียาตุสิตายามากันทกาจ่ายยาสสิโนสัมพิทกาละมาเสตถาโชตินามาจะอาสวานิมันนาลติโนอาคูอาถากูปะรานิมิตาตเเตทัสตากายาสเปนนาณตวนิโนอิทิมนโตจิติมันโตวันวันโตยาสสิโนมุธมนาภิกขมุงพิกุนังสมติงวานัง สัตย์เทธิวานิกายาสเพนนะตวานิโนนามันโวเยนะอคัจุงเยจันเยสาติสาสหะอวุธชาติมัคขีลังโอคาตินนะมนาสวังสักโมคาตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพมาปรมัตโตจัดปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโลติโสจาดสบัคัสมิติงวนังสหสสพมาโลกานังมหาพรมาพิธิตติอุปปานโนชุติมันโตปิสมากายโยสัสสิโส เสทอิสราอกุปติกวัสวัตติโนเตสัญจามัญชโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจัสะเอภิกันเตสินเธิเวสพมะเกมเสนะอภิกัมมิปัสสากหัสามันิยังเอาณาปันันทะลาเคนะันธัมมสมนตาปริวารถมาวุมุจิตะโกจินังอิติตมหาโนเสนังอเปสยิปานินาตระมหาจะสรังตเพระวังยถาปวุตสโกมโ ธนนายโตสวิช so so er ุโคตธาโสปัจจุทาวติสังโกโทอัศยังวเสตันจัสรพังอภิญญาโยวกิตวานาจกูมาตโตมตยิสัทธาสาวเกศสสะเสนีละเตมลัสเสนาอภิกันตาเตวิเชนะตาวิโสวเตจะัตถปมะกุลุงสุตัววัฏสัสสะสนังวิตรากีหิปการมงนนสังโรมปิอินเชยุงสเพวิชิตา สังฆมาพยาติตายัาสัชินโมทติสหปูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาตีบทสวดจุนละชัยยะกบรก่อนนัมมีพุทธเตชะสารัตนะสยธรรมมิกาเตชะประสิทธิประสิทธิวันารายะปะละมีสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจัจจตุโขกาคัมภีรลักขากาสาัม มุทาภูตุงคังคาจะสพามะชัยยะประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุตติอุตตินาทีนาทีชัยยะชัยยะฆาคนละตนละนิสัยนิไยใส่เสียนะเมลุลาจะพลนราชีชัยยะชัยยะคัมพีละสุมพินาเคธนาคีปีศาจะปูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานะมุ ขชาชยชยว่าลุนนะมุขสาตาชยว่าจำปาทินาคะกุระคันโตกชียคัจฉกุลนัตุรงสุกะละภูชงสีหะพยักขะทีปาชยชยว่าลุนนะมุขะยาตาชิตะชิตะเสนารีปุนะสุธินารดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยวชยวธรณีตารีสทาสุชัยยาชียวธรณีสันตินสทา ชัยชยมังกาลาลัญยาภาวเีชยะชยวรุณะยักขีชยชยลักเสสุลาบูุชเตชาชยชยพรมเมีนท่าขนาดชยะชยราชาธิราชชัยชัยยะชยะปัทวิงสัพพังชัยชยยอรันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรฮาโรฮาลินเทวาชยชยะพมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหกโขวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโถจะวเวนะเตยูจะกุเวโลวิลโลุโนปิจอัอขิวายโยจะปาชุนหูกุมารโอทัตทตะตะโกอัฏฐะสะมหาเทวาสิทธิปตาปะสะอาทโยอ,อินอิสินสาวกาสภาชัยยะลามโมพระวันตุเตชัยยะธโม,มจะสังโคจะกทะสปารโรจะชัยยะกังเอีตินะชัยยะตเชนะชัยยะ สวิพระวันตุเตเจตนะพุทธเตเจนะหัวตุเตชายังมังคารังชายโยปีพุทธศาสต์สิริมโตอย่างมรสัจปาปิมโตปราชยโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมติตาชยตาภะมคณามหิสินชายโยปิพุทธศาสต์สิริมโตอย่างมรสัจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันทถปโมติตาชยตาอินทคณามหิสินชายโยปีพุทธศาสตรสิริมโต อายังมลสัจจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเถียปโมทิตาชยตาธาเทวคณาเมสิโนชยโยปิพุทธัสสิริมโตอายังมลสัจจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเถียปโมทิตาชยตถธาสุปันนะคณาเมสิโนชยโยปิพุทธัสสิริมโตอายังมลสัจจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเถียปโมทิตาชยตถธานาคคณาเมสิโน ชโยปิพุทธสัสสิลิมัตโตอายังมลสัจจปิปปิมัตโตปะราชโยอุคุสยามบดโพธิมันเถปโมทิตาเชียตตาสะพมัคคณามหิสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานานันทิวันทโนเหวังตวังวิชโยหุยชยสุชยังมังคเลอปะราชิตปัลลังเกสิสิปะทวิปโขคเลอภิเสกสสะพะ Utana ka kapag tao pa tati su nakatang su makalang su papatang su titang su kanaw su muhuto cha su yitang po machali su kaya ka mang wacha panak takinang patakinang manu kamang mang panitite patakinang patakinang nikat awana la pantate patakinie e tata la ta su puta sa sani aloka su kita saha sa ha sa ya tipi su nantu ponto ye tewa isaming tani ati kata ทีขายุกาสทายโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพธาละขันตุสัพพสตานังละขันตุชินะศาสนังยากาจิปัตนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรถายุตากาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหะกาโลคาจุปัฐวาเตสังวินิวาเรนตุจะสัพพธากายสุขังกิตตสุขังอรหันตุยะธาหัน์ บุตรธรรมะนิยามะสุตังอิวามิสุตังเอกังสมยังภะคะวาสาวะถียังวิหารติเชตวะนีอานากะปินทิตกัสสะอาลาเมตัสละโขภะคะวาภิกขุอามันเตสีภะภิกขุมูวติพระทันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจัสรสุมภะคะวะอิตาโวจะอุปาทาวาภิกขวีตาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวัสสา ท้าตุธรรมะติตตาธรรมะนิยามตาสเพสังขาระอนิจจติตังฑคตถาคตอภิสัมพุชติอภิสมิธิอภิสพุชิตาวาอภิสมิตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวะลติวิวะวิภัชติอุตานีกัโรติสเพสังขาระอนิจจติปุปาทาวาพิคเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังุทิตาวัสะธาตุธรรมะติตตาธรรมะนิยาม มตาสเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสมีติอภิผู้ชิตวาอภิสมีตวาอาจิกติเทสติปัญญาเปติปัตเปติวิวาลติวิปัชจติอุตานีกโลติสเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาพิฆเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามาตา ตาสเพธมาอนัตตาติตังตถาคตตอภิสัมพุชติอภิสมีติอภิสัมพุชตะวาอภิสมีตะวาอจิกติเตศติปัญญาเปติปัตถเปติวิวรติวิภะจติอุตานิกโรติสัพเพธมาอนัตตาติอิธทมาโวจาภควาอัตตามนาติวิขุภควาโตภาสีตังอภินันทุนติวสวดพระเทกรัตตะขาถาแปร อธิตังนานว่าขเมยยะนปะติกะเขนักอะนาขตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงประวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยตะตยะตตีตามปะยินันตังอปัตตันจะอนาขตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโทะโยธรรมโอตตะตถะ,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 ะวิปัสสติ หาสงังหิลังอาสังคุป,ปังตังวิทามะโนภูไหเยผู้ใดเห็นธรรมาเกิดขึ้นเจวะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างเฉียแจ้งไม่งอนเงิน้คนขนแขนเขอาคนพระปู่ใการเช่นนั้นไว้อาชีวกิจจะมาตะปังโกช,ชัญญามารานาังสุเวความเพียงเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮิโนสังคารันเตนะมาหาเสเนีนะมัจจุนา โพราะการผัดเปี่ยนต่อมาจุราาซึ่งมีเสน่หนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโลหัตตะมะตันทิตังตังเวปเทกาลตัตโตติสันโตอาจิคเต,เตมุนีมุนีผู้สงบย่อมเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการตั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้อยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม